สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสุหมอสุบอพ่อพ่อก็ส่องน้องแทนคือเก่าพี่น้อง น้องแบงค์น้องพ้นน้องแทน
สบายดีป้าสบายดีป้าลุง
บางหามถุงย่านะแม่ลูกหละ
ยังมาบ้าง ฮะใส่หมวกอ่ะใส่หมวก
ใส่เอาหมวกนะ
ถุยาถุยาถุยา
ไปวันนี้ ถุงย่าไปวันนี้
ถุยา
ไปแล้วเดี๋ยวมันทันเลยแก้ว
ถุยาเลย
เออบางหามอยากใส่คออ้าวไป
ไป
ไปพี่น้องว่าพาสิพากันไปทางใดนะพี่น้อง
หาเด็
อีร้อยสิพากันไปใส่อีร้อย
ไปหา เอาไปหาง่ายเอาเขียด
ไปหาง่ายเอาเขียดคือว่าคือมันง่ายแท้เนาะ
หาง่ายตามหลอกมัน
ไปพี่น้องเอ้ย น้องแทนน้องแก้วพี่น้องเอ้ย
แก้ว
เมื่อนี้สิลุยป่าลุยโคก
แก้ว ป้า
ไปแล้วนะมันท่านไอ้แก้วบักลากะ
ไปเลยเลย
ลุยนำกันพี่น้องเอ้ยมื่อนี้ แม่แทนสิพาเลาะโคก พอแทนเพิ่นสิไปเห็นงานพี่น้อง
มา
ฮะ พากันลุยพี่น้องเอ้ยพาเด็กหน่อยลุย ลูกชายก็ว่าแต่ ยามมื้อเช้านะเบิ่นบ่ได้ซนกับแม่ได้เพิ่นไปน้ำอ้ายเพิ่นแหละไอ้แบงค์เพิ่น ช่วงนี้เพิ่นติดไอ้แบงค์ ติดไอ้แบงค์เพิ่นพี่น้องเอ้ย <coughs>
เล่นเล่นไปไปเล่นเล่นใส่หมวกตู้ที่บ้าน
หัวตัวใส่ให้น้องเฮ้ย
ไปเฮ้ยเล่น
ไป
ท่านท่านนี่เกี่ยวอยู่ไป
สิพากัน ขุบเขียด <laughs>
เล่นมาเลยเล่นมาเลยเร็ว เล่นมาเล่นมาเล่นมา
ปิตาสิม่วนเนาะพี่น้อง <laughs> นี่แต่เด็กน้อยเวลาขุบเขียดคือสิหัวต่ำกัน อืม บักหลาใส่ส่งขาสันโดย โดย เนี่ยบัดมานี่แหละสิพากันงอมนี่ ไปย่างย่างเลยนะไอ้แบงค์ ไปแล่นะไอ้แบงค์ผู้โอ้ยแล่นะมันทันไอ้แก้ว รอลุ้นนะพี่น้องไปพร้อมๆกันพี่น้องว่าสิได้หน่อยได้หลายซำได้นะพี่น้อง พอเจอหลายคนน่ะลีพี่น้องเอ้ย
โอเคข้าคันไปเลยนะพ่อนะ
โอ้เอ้ยพ่อในก้นเอ้ยพ่อนั่น หืม
เนี่ย
หืม หืม เจ้า
มันอยู่เลือกคนได้สิไปจกเอาได้เนาะ ถ้าเห็นไอ้ตัวหนึ่งเฮานะ
พูน ลูกชายกับพ่อลูกชายพี่น้องเอ้ย
หันลงมาไอ้พี่หัน
อืมได้หลายเลย
คนเขียดเด้อพี่น้อง
อือหือ
โอ้โอ้ไปอีกแล้วแกคัน
โดย
บาท
ปาด
ไปหาไปหาคุดเขียดให้เท่าคุดเขียดลูก
ฮะ เจ็ด
ใช้ได้หลายแล้วบ่แก้ว โอ้ เด็กน้อยพี่น้องเอ้ย กลุ่มป่ากลุ่มพ่อกลุ่มแม่ผู้ใดนี่พี่น้อง นี่ มาพร้อมกันก็พอตาสารบ่ร้อย
มาน้ำลัง
มานำล้างแล้ว
เอาให้แม่แก้วให้แม่เอาให้แม่
อืมคือหูว่าเรามา
บาท
เดี๋ยวไม่จะได้กินจะเสือบ่
บ่ร้อย คือหูว่าเรามา
ตอนที่แรกเมื่อคืนนะครับไปกาดในนี้ละ
อืม
แล้วเฮา
ถามมาผู้เดียวสิมาบ่นี่นะ
เมื่อก่อนในนี้นะ เมื่อเช้าเนี่ยก็มาผู้เดียว
เอา บริยานบ่ อืม เดี๋ยวแมงแท่นกับสีหาคุดอีกคือกันเลยพี่น้องเลยรอเบิ่งรอส้มน้ำกันอีกพี่น้อง ผุนลูกชายกับพ่อลูกชาย พี่น้องม่วนเป็นไงง่องพี่น้องเอ้ย
มาเอาเขียดเด้อ
ผู้ ม่วนแต่แต่พี่น้องเอ้ย จนลืมเลยพี่น้องอู้อุ้ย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  โอ้ยโอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆยึงขึ้นด้วย
ดีเด้อดีเด้อเครียดเด้อ
เบิ่งยึงยึงขึ้นกันเนี่ยพี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย อืมผู้ ปิ้งพี่น้องเอ้ยปิ้งเลื่อนตากแห้งทอดเนาะ ข้อแม่น้องแท่นนะพ่อบริไลายซ้ำพี่น้องเอ้ย
เออ
ป้าของป่าเพิ่นพี่น้องของป่าน้องแทนนี่จนสิเต็มของเลยพี่น้อง เอาใส่ของปลาตุกเพิ่นเด้เอามาเบิ่งดู
อ๋อของเจ๊แห่งกระไดลายได้อพี่น้องเอ้ย
ป้าของเจอันแห้งจนสิเครื่องคู่แล้วพี่น้องเอ้ยความม่วนนั้น จนบ่มีผู้ได้ปากบ่มีผู้ได้เว้าพี่น้องเอ้ยทั้งเมื่อยทั้งม่วนพี่น้อง
ไม่เหือพี่น้องเอ้ย
เอามา
พักกันง่ายเหอะผู้ป้าดพี่น้องเอ้ยเหิบนั้นง่ายม่วนง่ายบ่ดีแท้ๆพี่น้องเอ้าแต่รอลุ่นรอลุ่นโง่นนี่พี่น้อง ป้าเขียดอ้ายโอ้ยเคาะหัวช่องไอ้น่วงเคาะหัวกันแล้วไอ้อ้อนเอาแม่โตมังไงหนึ่งไอ้อ้อน เอาเอา พี่น้องเอ้ยรุ่นน้ำกันพี่น้อง ม่วนแท้ๆพี่น้องเอ้ยน้องแทนกับพากันอยู่ห่ม หืม ขึ้นบ่ ปูดนี่ห้วยเขียดแตกโคกบุจักนี่ โอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆ
เลยมาแล้วนะคะเลย
ก่อนเด้อ
พี่น้อ
ไม่เหือก่อน
ง
พี่น้องเอ้ย
เนมมันตาย
อืม
โอ้ย
ป้าเจ๊เพิ่นยกก่อนหินก่อนดินพี่น้อง
เนี่ยมาทำตั้งอีกเลย
ขึ้นมาบังดู
ป้าดพี่น้อง
โอ้ โอ้
พี่น้องพี่น้องโอ้ยบ่ได้จักตัว
นี่
ป้าดได้ตัวเดียวป้าดเอือโพ คือกระดักกระโดดแท้ อืมพี่น้องเอือโพนั่นน่ะอุ้ยเอือโพเอือโพเอาอู้อู้อู้
พี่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 โอ้ เอาแน่เอาแน่เอาแน่
อืม
มีแต่เขียดนะพี่น้องเด้อ
ป้าดมีแต่เขียดพี่น้องเอ้ยนั่นนี่มันกระม่วนแล้ว เอ้ยอ่อนได้จักตัว
พูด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 แม่น้องแทนื
เอาแม่เอาแม่เอาแม่ อ ม
ได้ตัวเดียวเลยพี่น้องเอ้ยเศร้าเงียบ
นี่
อืม
ๆเสียมกับวัดหัวกับกระทึกพี่น้องเอ้ย
เสียมเสียมกระวัดหัวกันอึกกระทึกกระเนื่องเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่ากำลังม่วนพี่น้องเอ้ยตอนนี้นะ เอานะแม่ยังย่างอยู่โพยังย่างอยู่ได้อค่ะ
นาเล่นนะนาเล่นมักตะลุ พี่พี่พี่น้องเอ้ยมาคุบเขียดเออ
พูนน้องพลก็ห้องก็ออกมาตะห่ม ผู้น้องแทนน้องแบงค์น้องฟ้าน้องอัน
ก็ไปเล่นมักตะลูดค่ะ
แก้ว
ถ้าก็ไปเล่นมักตะลูดอันคันเทนา อันคันพาย
อืม
ทางกระปูได้นี่
กระปูก็เอาให้เรียบเลย
บ่ให้เหลือจักเม็ดเดียว
ของกินได้
ของกินได้เอาให้เรียบพี่น้องเอ้ย
เขาอีแม่ได้บักหลายนี่ ที่บุกตำดังเขานะ
ม่วนแท้ๆ ยังนะสาว
อะไรก็ไม่รู้ เอาให้หมดเลยจ้า
เอาเอาของสาวขึ้นไปลอย
แต่เขาเกิดได้หลายอยู่ หลายอยู่เด้อ
ไปซักอยู่ยานะ
ไปเลยมักตาลูกก่อนเด้อ
พูนพูน พูนพูนพี่น้องพูน
คอยนะคอยบซัก โอ้ยพี่น้องเอ้ยเขียนนี่
เขียดค้าค้ำพี่น้องเขียดค้าค้ำเขียดโม่พี่น้องเอ้ย ม่วนยังไงง่องพี่น้อง
โอ้ยโอ้ยพอนพอนพอนคุบคุบพี่
มันไปทางหลังเออไปทางน้ำมันไปทางหลัง
เสียมกระวัดหัวกันอึกกระทึกกันน้องพี่น้องเอ้ยเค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 อยู่ถิ่มผ้าไปโลกเวลาเขียดแตกพี่น้องเอ้ย
พูนพูนพูน
อืม
พูน ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
เอาออกนะ
นี่นี่นี่
อืม แม่งแท่นเขาไปตากล้องซะก่อนพี่น้องได้ไลน์หรือบ่ได้บ่ได้ไลน์ก็
อย่างมัน
ก็ย่างมันพี่น้องเอ้ยขอให้แต่ว่า F ขอให้ เอฟ ซี ทุกทุกท่านได้เบิ่งได้ชมหนะพี่น้องบรรยากาศบ้านนอกเฮาหากบหาเขียดหนะพี่น้องแต่ครบโคบพี่น้องเอ้ย
ได้อีกแล้ว
ม่วนพี่น้อง
อันนี้บ่ของเจ้า
ยังบ่ทันได้กลับเด้อพี่น้อง
เอาให้เต็มของเต็มคู่ผล
เอาให้เต็มของเต็มคู่ว่าซะน้องพ้นว่ะ แม่น้องแท่นน่ะคือสิบ่ได้เต็มของคือหมู่ดอกพี่น้องเพราะว่า
เอาเมื่อกี้คือ
อัน <laughs> ถ่ายคลิปแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย
พี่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 เอ้ยเอาไม่น่าตัวใหญ่เลย
อืม ปิดตาม่วนพี่น้องหักได้ได้แดดกระดักกระดอพี่น้องเอ้ย
พอดีเหรอวะ
โอ้ยโอ้ย
เนี่ยถ้าเอามานี่นี่ประเทศเลย
เมื่อยอยู่พี่น้องเอ้ย
ยังเมาเลยพี่น้องเอ้ย
พากันยังเมาอยู่
ฟังเสียงก็เมื่อยแล้ว เสียงก็ว่าบ่ดัง
เมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย
เหนื่อยก็ย่องจะเขียดกับพี่น้องเอ้ยคันจะบกก้นก็ได้
เอ้ยอ่อนนะจน
เครื่องทางแล้วพี่น้องที่เต็มทางแล้ว
สิเต็มทางแล้วเจอ่อนนะพี่น้องเอ้ย เจเพิ่นนะเพิ่นสิเต็มขู่นั่นแหละพี่น้อง แม่น้องแท่นนะยังทันได้เครื่องหดของแล้วโพก็บ่แม่นได้ของหนึ่งนะพี่จัก
ที่เต็มของแล้ว
สิเต็มของเลยพี่น้องมีแต่แม่น้องแท่นบ่ได้ลายพี่น้องเอ้ย บ่เครื่องหดของ
กำลังจูงงาของ
ถ้าซ้ำได้ซ้ำหนึ่งแม่น้องแท่นก็บ่ไล่พี่น้องเอ้ย ปล่อยให้ไปเลย ซ้ำได้ซ้ำหนึ่งแม่น้องแท่นก็บ่ได้ไล่ค่ะนะ ปล่อยมันเข่าเหิบเข่าอันนั้นเลย
นี่จะได้หลาย
สิได้ล่าเลยเนาะพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่ อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนนะพี่น้อง เบิ่งสายเบิ่งของเจอ่อนเพิ่น ผู้พี่น้อง โอ้ย
พี่ก็เป็นนางเอกเลยพี่น้องเอ้ย
มีแต่โตโลงๆพี่น้องเอ้ย